สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวท๊อปคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเมนูกินแลงอีกเช่นเคย สิเป็นเมนูหยังนั้นมาเบิ่งกันเลยครับผม เมนูมื้อนี้ก็คือปลาแขยงหมกหม้อนะครับผม นี่เฮาก็มาปรุงกันเลยครับผม นี่บ่มีหยังมากมายครับผม ใส่แค่น้ำปลาแดกครับผม น้ำปลาแดก แล้วก็ตามด้วยผงนัว ผงนัวแล้วก็ผักหอม นี่ใส่ผักหอมลงไป แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือน้ำล้างครกเฮานี่แหละครับ เรียบร้อยเฮาก็เอามาขึ้นเตาแล้วครับผม ถ้าประมาณ 18 นาที มาเปิดเบิ่ง สุกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เฮามาต่อเมนูที่ 2 เลยครับผม นี่ก็คือหมูย่างเกลือครับพี่น้อง อันนี้เฮาบ่ต้องหมักหยังหลายครับผม หมักแค่เกลือกับชูรสนะครับ ผงนัวของเฮานี่แหละครับผม นี่เฮาก็ขึ้นปิ้งเลยครับผม บัดนี้ สุกเรียบร้อยเฮาก็มาซอยเลยครับผม นี่ครับผม หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละครับผม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่มากินนำกันเด้อครับเด้อ นี่ก็หมกปลาแขยงครับผม มา เฮามากินกันเลยครับพี่น้อง นี่ปลาแขยงไข่พร้อมครับ โอ้ย แซ่บ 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 โอ้ย